ส่วนวันพรุ่งนี้อยู่บ้านเปิดรายการมิตรรักทั่วไทยเจอกับสองพ่อลูกเอ ไชยาและแป้ง ศรันฉัตรจะพาไปหาของดีกันที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานั่งเรือเที่ยวชมวิถีชีวิตสองฝั่งริมแม่น้ำบางปะกงพร้อมเดินตลาดน้ำบางคล้าหาของกินอร่อยๆของขึ้นชื่อไม่ว่าจะเป็นขนมจากมะม่วงน้ำดอกไม้หมี่กรอบโบราณที่โชว์วิธีการทำให้ดูแบบสดๆพร้อมยังได้ไปลองทำสินค้าโอท็อปอย่างขนมเปี๊ยะไส้ต่างๆเรียกว่าทั้งอร่อยอิ่มท้องและอิ่มใจได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านอีกด้วย
ดีมากเลยอ่ะ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพที่น่าสนใจมากๆค่ะ
อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราว้าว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 
<laughs>
ที่นี่จริงๆแล้วของดีของเด็ดเขาเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ
รวมถึงที่ตลาดน้ำบางคล้าด้วย
ไปตลาดไม่รอช้า มองอะไรกันจ๊ะแม่จ๋า
พรุ่งนี้เปิดมาดูของดีในรายการมิตรรักทั่วไทยเวลา 12:50 น.นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ